ต่อกันอีกคลิปหนึ่งครับ ทีมงานสายบุญรถบรรทุกสายบุญนะครับก็เดินทางกลับบ้านครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับเอาไปทางนู้นเหรอ โอ้ เสียงโหดมากครับ มา ยังเหลืออีกหลายคันเลยครับข้างใน ผมก็ดักรอข้างนอกเลยครับ สุดจัดครับทีมงานสายบุญนะครับ วันนี้นี่รถไฟเยอะครับ เยอะมาก เกือบจะทุกคัน ก็ว่าได้ครับ <laughs> เออครับโอ้เสียดายครับฝนตกไม่ได้แบบ รวมกลุ่มถ่ายรูปครับ ถ่ายไม่ได้เลยครับ ระยะทางก็ไกลด้วยครับ โอ้หล่อมากครับ สุดจัดครับ ร่มโพรี เดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับ หล่อครับ ร่มโพรี อ้าวคันนี้เอาอะไรมาครับนี่ ใช่คันเมื่อกี้ไหม เออคันเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ครับ วิกเตอร์500 FM 2P
ขวัญใจคนวัยมันครับ
โอ
นี่คือ้ร้านซับรุ่งเรืองค้าวัสดุครับ
สุดรอสุดรอ
และวันนี้พร้อมการันตีความมันสรรสร้างความบันเทิงอยู่กับผมดีเจออฟเจ้าเก่า
ดีเจอัพดีเจอัพ
ทีมงานแอปจิตแก๊งหมดแก้วจัดให้ครับ มาครับพี่น้องไม่เสียเวลาเราไป
สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ มาทุกงานเลยป๋า ตอนนี้ฝนเริ่มซาแล้วครับ กลับก่อนกลับก่อน อ่ะมีงานอีกเมื่อไหร่ก็ ทักมาครับ วุฒิจารัตครับ <laughs> เฟซใหม่นะครับวุฒิจารัต ตัวภาษาอังกฤษนะครับ มากี่ครั้งก็เจอครับคันนี้ สายบุญของแท้ สวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยลูกเพ่ สุดจัดครับบางนุรีแมปครับ โอ้โห โอ้สายหอนจริง เดินทางปลอดภัยครับ เกาะเพียนชัย โอ้ ปุงปังปุงปังเลยครับรถบางนุสุดจัดเลย อู้คันไหนเบิ้ลตัดวะเมื่อกี้ โหดจัดเลยครับ อู้น่าจะคันนี้ครับ เดี๋ยว อู้ไม่ใช่คันนี้ คันข้างหลังครับ มันตัดหน่อยมันตัดหน่อย มันตัดหน่อย อู้ โอ้ยสุดจัดครับ โอ้โหความหล่อของเจ้าวิกเตอร์ครับ หล่อเหมือนกันครับหล่อไม่แพ้จิก้าครับ อู้ อู้ เอ น้ำชัย น้ำชัยบริการครับมาหลายคันเลยครับวันนี้ โอ้โห ดูท่อ นิสสันเต็มหลังเลยครับ เจอกันอีกชุดหนึ่งครับชุดนี้ไปแล้ว คลิปนี้สวัสดีครับผม